สวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยครับพบกับผมนายเจษเคิร์มนะ เรายังคงอยู่กับเกม Wuthering Waves เหมือนเดิมนะครับ ซึ่งวันนี้เนี่ยพอจอก็เอาเทคนิคมาฝากทุกคนกันนะครับ นั่นก็คือเทคนิคในการฟาร์มหา Echo สีทองเข้ามาใน ID ของเรากันเนาะ ซึ่งต้องบอกว่าหลังจากที่พอจอรู้เทคนิคตรงนี้เนี่ยปริมาณ Echo สีทองใน ID พอจอเนี่ยก็เยอะขึ้นมากนะครับผมเนี่ยทุกคนจะเห็นนะว่า Echo สีทองที่เขียนคำว่า new เนี่ยใน ID พอจอตอนนี้เนี่ยเรียกได้ว่าโอ้โหเนี่ยตรงนี้อีก 2 ตัว ตรงนี้อีกเท่านี้ตัว เท่านี้อีกเท่านี้ตัวอะไรเงี้ยใช่ไหมครับมันเยอะมากๆนะครับไหนจะมีสีม่วงที่อยู่ข้างล่างตรงนี้อีกเห็นไหมมีเป็น new เต็มหมดเลยนะครับพอรู้เทคนิคตรงนี้ปุ๊บก็เรียกได้ว่าค่อนข้างจะฟาร์มหา Echo ต่างๆ ได้ง่ายอยู่พอสมควรแล้วก็ต้องบอกว่าตรงนี้ประหยัดเวลาเราได้เยอะมากๆเลยด้วยนะครับ ถ้าสมมติว่าเราเล่นประมาณสัก 10 นาทีนะครับเรามีโอกาสได้ Echo ถึงประมาณ 20 ตัวเลยทีเดียวเนาะหรือว่าถ้าใครมีเวลาเยอะกว่านั้นนะครับเล่นเป็นชั่วโมงอาจจะได้ drop ถึง 120 ตัวเลยทีเดียวนะครับก็เรียกได้ว่ามันเป็นวิธีการหา Echo ที่เร็วมากๆเนาะนะครับซึ่งนะครับเพื่อจะเป็นการพิสูจน์เทคนิคตรงนี้นะครับพอจอจะขออนุญาตอัดคลิปตรงนี้ยาวๆ โดยที่ไม่ตัดเลยนะครับเราก็ต้องขอโทษทุกคนล่วงหน้าด้วยถ้าสมมติว่าจะมีอาการแบบว่าเลอลมต่างๆ หรือว่าจะมีอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าไม่อยากตัดจริงๆ เพราะว่าจะเป็นการพิสูจให้ทุกคนได้ดูกันด้วยนะครับผมเทคนิคคืออะไรนะครับต้องบอกว่าณตอนนี้นะครับในส่วนของบอสในเกม Wuthering Waves เนี่ยโอกาสในการ drop มันเยอะกว่าปกตินะครับคือถ้าทุกคนไปดูในส่วนของ Data Bank ใช่ไหม นะครับถ้าไปดูในส่วนของ Data Bank นะครับ Base Drop Rate นะครับโอกาสในการ drop พื้นฐานของมันเนี่ยนะครับ พอจอบังใช่ไหมพอจอย้าย พอจอขออนุญาตย้ายกล้องนิดนึงนะครับ นะครับ Base Drop Rate ของเราเนี่ยอยู่ที่ 20%ใช่ไหมครับก็โดยภาพรวมเราจะประมาณนี้ก็คือจะตีติดบ้างไม่ติดบ้างอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับแต่ว่านะครับบอสในเกม Wuthering Waves เนี่ยหลักการมันจะเป็นแบบนี้ก็คือนะครับผมเวลาที่เราตีไปรอบแรก ถ้าสมมติว่ามันไม่ drop Echo นะครับตีครั้งต่อไปจะ drop Echo 100%นะครับ อันนี้พูฟมาพยายามแบบว่าพยายาม test มาหลายรอบมากๆแล้วนะครับ แล้วก็หาในส่วนของสตรีมเมอร์คนอื่น ลองถามเช็คดูหลายๆคนอะไรเงี้ยนะครับ รวมถึงณตอนนี้ก็อาจจะมีในส่วนของวิดีโอนะครับของชาวต่างชาติทำมากันเยอะมากพอแล้ว พอจอก็ค่อนข้างมั่นใจเนาะว่าตอนนี้น่าจะเป็นแบบนี้จริงๆนะครับผม ก็คือโอกาสในการ drop ของตัว monster ที่เป็นส่วนของบอสนะครับมันจะเยอะกว่าปกตินะครับมันจะไม่ใช่ 20%เนาะก็คือเอาจริงๆแล้วเนี่ยโอกาสครั้งแรกมัน 20%นั่นแหละเวลาที่เราตีนะครับแต่ถ้าสมมติว่ามันไม่ drop Echo จริงๆเนาะครั้งต่อไปมันจะการันตี เพราะฉะนั้นโดยภาพรวมแล้วเนี่ยโอกาสในการ drop มันจะเกิน 50%นะครับซึ่งตรงนี้ช่วยในการฟาร์ม Echo เราได้เยอะมากๆ แล้วต้องบอกว่าไม่เกี่ยวกับ Enhanced Drop Rate ด้วยนะเพราะตอนนี้พอจอเขาเรียกอะไรนะเคลียร์ในส่วนของ Enhanced Drop Rate ครบหมดแล้วนะครับคือต้องบอกว่าอันนี้จะเป็นสิ่งที่เคลียร์รายสัปดาห์นะครับคือเวลาที่ทุกคนแบบว่าได้ คือเวลาที่ทุกคนได้ level data bank มาใช่ไหมครับ แล้วก็จบ 1 สัปดาห์ก็คือทุกวันอาทิตย์ใช่ไหม reset ขึ้นวันจันทร์เนี่ยไอตัวเลข 15 ตรงเนี้ยมันจะกลับคืนมาใช่ไหมครับมันจะเปลี่ยนจาก0มาเป็น 15 ตรงนี้หมายความว่าเวลาที่เพื่อนๆไปฟาร์มพวกแบบบอสอะไรเงี้ยเป็นพวกแบบ บอส map หรือว่าเป็นบอสรายสัปดาห์ต่างๆ นานาอะไรแบบนี้ใช่ไหมครับมันก็จะมีการใช้ตรงนี้ไปเนาะโดยที่ว่าการตีบอสแต่ละตัวที่เราตีไปเนี่ยนะครับทั้งหมด 15 ครั้งแรกนะครับก็จะมีโอกาสในการ drop Echo สูงขึ้นอยู่ที่ 90%นั่นเองนะครับซึ่งพอตีครบ 15 ปุ๊บใช่ไหมครับมันก็จะกลับไปที่ 20%ตามเดิมเนาะอันนี้ก็คือในส่วนของ enhanced drop rate แต่ว่าณตอนนี้เนี่ยพอจอใช้ไปหมดแล้วนะครับแต่ว่าในส่วนที่พอจอบอกก็คือเวลาที่ตีบอสไปทีแรกใช่ไหมถ้ามันไม่ drop ปุ๊บใช่ไหมครับรอบต่อไปเนี่ยจะการันตี drop อันนี้เนี่ยไม่เกี่ยวกับ enhanced drop rate เนาะนะครับก็คือพอจอมาโชว์ให้ทุกคนดูเลยแหละว่าตอนนี้เนี่ยนะครับ enhanced drop rate พอจอหมดแล้วนะครับดังนั้นเนี่ยก็จะสามารถพิสูจน์ทฤษฎีตรงนี้ได้นะครับอ่ะมาลองดูกันละกันนะครับว่ามันเป็นจริงหรือเปล่าเนาะโดยสถานที่ที่พอจอแนะนำให้ทุกคนฟาร์มมากที่สุดนะครับจะเป็นในส่วนของ Dreamless นะครับเหตุผลเป็นเพราะว่า Dreamless เนี่ยมันเกิดตลอดนะครับเวลาที่เพื่อนๆทำการฟาร์มไปปุ๊บใช่ไหมเพื่อนๆสามารถออก dungeon มาแล้วเข้าใหม่ได้เลยนะครับแถมเราสามารถเลือกเลเวลของมันได้ด้วยนะครับว่าเราจะเอาเลเวล20 เราจะเอา 40 หรือว่าเราจะเอา 60 อะไรแบบนี้นะครับ สามารถเลือกได้เต็มที่ ซึ่งพอจอแนะนำว่าให้เราฟาร์มที่ 10 นะครับ เพราะว่าใช้ได้หมดเนาะ โดยที่ว่าเลือดมอสเขาเรียกอะไร ไม่ว่าบอสจะเล่นเลเวลเท่าไหร่เนี่ยนะครับ มันไม่สำคัญนะครับ โอกาส drop มันเท่ากันนะครับ เพราะงั้นก็เดี๋ยวมาฟาร์มเลเวล20 ให้ดูแล้วกันนะครับ ซึ่งตัวอย่างนี้จะดีมาก ถ้าสมมติว่าครั้งแรกมันไม่ออก <laughs> เพราะว่าถ้ามันไม่ออกปุ๊บ ครั้งต่อไปมันจะได้เป็นการพิสูจน์ใช่ไหมว่ามันการันตีสีทองจริงๆนะครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าพอจอจะดวงดีหรือเปล่า อ่ะโอเค อ่ะขอให้ไม่ drop แล้วกัน จะได้เห็นภาพชัดๆแต่บอกแล้วนะว่าพอจอจะไม่ตัดนะครับคลิปนี้อ่ะการันตีออกช่างมันไม่เป็นไรนะครับ เดี๋ยวเราลองฟาร์มใหม่กันอีกรอบนึง รีบออกนะครับผม หวังว่ารอบต่อไปมันจะไม่ drop ให้เราเนาะ จะได้เห็นภาพนะครับ โอเค อ่ะ20 ต่อมานะครับ เห็นป่ะ แล้วก็ตรงนี้เพื่อนๆลองสังเกตดูแล้วกันนะครับว่าเวลาการฟาร์มในแต่ละครั้งกว่าจะได้ Echo แต่ละอันเนี่ยมันเร็วแค่ไหน เห็นไหม ประมาณสัก 30 วินาทีได้ละ 1 ตัวนะครับ เพราะงั้นบอกเลยว่าไวมากนะครับ เดี๋ยวลองอีกรอบนึง เดี๋ยวลองดูซิว่านะครับ รอบนี้มัน โอ้ย มันจะได้หรือเปล่านะครับ ขอให้ไม่ได้ฮึบ โอเค ไม่ได้ เห็นไหมครับ รอบนี้ไม่ได้ ซึ่งถ้ามันเป็นไปตามที่พอจอบอก หมายความว่าไงครับ หมายความว่ารอบต่อไปพอจอต้องได้นะครับ ไม่แต่ถ้าสมมติว่าไม่ได้ก็คือทฤษฎีที่พอจอพูดมาตั้งแต่ต้นจนจบนะ ตอนนี้เนี่ยทุกคนปิดคลิปไปได้เลยนะครับผม เพราะว่าไม่เป็นจริง เก็ตไหมเดี๋ยวมาลองดูกันนะครับว่า พอจอ สิ่งที่พอจอพูดเนี่ยเป็นจริงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับผม ขอโทษด้วยนะถ้าพอจอพูดตรงไหนติดขัดนะครับ เพราะว่าคลิปนี้เราไม่ตัดจริงๆนะครับ เราอัดแค่ไหนลงเท่านั้นเลย จะได้เป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนได้เห็นด้วยนะครับผม โอเค รอบนี้ต้อง drop เนาะ เห็นไหม drop นะครับผม มัน drop ให้เราได้ดูกันนะครับอ่ะบางคนอาจจะรู้สึกว่ามันโชคดีหรือเปล่าพอจออาจจะแค่โชคดีใช่ไหมเดี๋ยวเราลองกันอีกรอบหนึ่งนะครับเดี๋ยวลองกันอีกรอบหนึ่ง พอจออาจจะแค่โชคดีตรงไปตามที่พอจอพูดหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะครับเดี๋ยวลองให้ดูกันอีกรอบหนึ่งหวังว่ารอบนี้จะไม่ออกนะครับเพื่อได้ว่าคลิปเราจะได้ไวนิดหนึ่งนะครับผม คลิปนี้เราจะได้ไวกันนิดนึง โอเค อึ๊บ โอเคไม่ drop โอเคไม่ drop นะครับเดี๋ยวลองดูกันต่อแล้วกันว่ารอบต่อไปจะ drop ไหมซึ่งถ้าเป็นไปตามที่ปจบอกคือไงครับมันต้อง drop จริงไหมเพราะว่าโอกาสในครั้งต่อไปมันการันตีนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันว่ามัน drop หรือเปล่านะครับแต่จริงๆเพื่อนๆน่าจะพอเห็นแล้วแหละว่า ตัวของ Data Bank มันบอกว่าโอกาสในการ drop Echo มันคือ 20% ใช่ไหมแต่เมื่อกี้ที่เรานั่งฟาร์มกันอะมันเกิน 20% ไปเยอะมากเลยนะ get ป่ะมัน 50% บวกๆแน่นอนอะนะครับผมก็น่าจะพอเห็นภาพแล้วแหละว่าโอกาสในการ drop ของบอสเนี่ยมันเยอะกว่าปกตินะครับรอบนี้ต้องออกนะถ้าไม่ออกก็คือผิดนะครับพอจอแบบว่า มั่วนะครับผม โอ้ย อ่ะมา drop สิ drop ฮึบ ต้อง drop นะรอบนี้ต้อง drop นี่เห็นไหมครับ drop อีกแล้ว <laughs> นะครับผมเพราะงั้นอันนี้ก็เป็นการพิสูจน์เนาะว่าในส่วนของ Echo เนี่ยมันในที่มันเป็นบอสมันเป็นอย่างนี้จริงๆนะครับแล้วก็คือจริงๆจริงๆแล้วกับบอสตัวอื่นก็เป็นแบบนี้นะครับเพียงแต่ว่าคือพอจะไม่ได้ไปนั่ง test ทุกตัวขนาดนั้นว่าเขาเรียกอะไรบอสตัวไหนบ้างเป็นทฤษฎีตามนี้หรือว่าบอสตัวไหนบ้างเป็นไม่เป็นทฤษฎีตามนี้เนาะแต่ว่าอย่าง ID พอจอเนี่ยในส่วนของ Dreamless Test แล้วนะครับแล้วก็ monster ตัวอื่นโดยภาพรวมแล้วก็ test มาประมาณหนึ่งเหมือนกันแต่ว่ามีบางตัวเนาะที่พอจอไม่ได้ test เช่นในส่วนของอะไรนะ Cloudless อันเนี้ยพอจอยังไม่ได้ลอง test แต่ว่ามีหลายตัวเหมือนกันที่ลอง test แล้วเราเป็นอย่างนี้นะครับผมก็เอาไปลองใช้ดูแล้วกันคือพอจอไม่ได้บอกว่าทุกคนต้องเชื่อนะใครจะรู้สึกว่าตรงนี้มันแค่พอจอดวงดีเฉยๆแล้วก็มโนไปเองอะไรเงี้ยก็ตามใจละกันนะครับคือตรงนี้มันเป็นการแชร์เทคนิคให้ทุกคนได้รู้เฉยๆแต่ว่าถ้าทุกคนไม่รู้สึกว่ามันเป็นเทคนิคที่ดีหรือว่ามันเป็นอะไรที่แบบว่าพอจอน่าจะมั่วอะไรเงี้ยก็ไม่เป็นไรนะครับผมพอจอไม่ได้ประโยชน์อะไรจากตรงนั้นอยู่แล้ว get ไหมนะครับก็เอาประมาณนี้ละกันนะครับ โอเคนะครับซึ่งตรงนี้มีประโยชน์อะไรนะครับตรงนี้มีประโยชน์ตรงที่ว่ามันเป็นการประหยัดในส่วนของระยะเวลาการฟาร์ม Echo ของเรา ทุกคนคงรู้แหละว่าเวลาเราฟาร์ม Echo แต่ละอันเนี่ยมัน take time ใช่ไหมครับ กว่าที่เราจะไปนั่งหาเขาเรียกอะไร กว่าที่เราจะไปเจอ Echo แต่ละตัวต้อง warp จากนี่ไปหานี่ไปนู่นไปนี่ในระยะเวลาในการเดินทางอีก แล้วก็โอกาสในการ drop ก็แค่ 20%เท่านั้น บางทีตีทั้ง map แล้วอาจจะ drop แค่ 2 ตัวด้วยซ้ำไปอะไรเงี้ยใช่ไหมมันก็จะเจอลักษณะแบบนั้น ซึ่งมันใช้เวลาค่อนข้างนานนะครับ ก็วิธีนี้ก็เลยอาจจะเป็นวิธีที่ดีกว่าสำหรับคนที่ไม่ค่อยมีแล้วไม่ค่อยมีเวลานานมากในการเล่นเกมใช่ไหมครับ อาจจะบอกว่าเลิกเรียนกลับมาทำงานกลับมาแล้วมีเวลาเล่นเกมแค่ประมาณ ชั่วโมงหนึ่งแต่ว่าอยากได้ Echo เยอะๆทำยังไงดี ก็พอจอแนะนำเทคนิคนี้ละกันนะครับก็ทุกคนก็เข้ามาใช่ไหมครับอย่าลืมก่อนเนาะอันดับแรกนะครับไปเคลียร์ในส่วนของ enhance droplet ให้เรียบร้อยก่อนเนาะเพราะว่านะครับตรงนี้เนี่ยนะครับมันจะได้เพื่อนๆจะได้ใช้คุ้มๆเห็นไหม15 ตัวแรกนะครับเพื่อนๆไปฟาร์มในส่วนที่เพื่อนๆอยากได้ก่อนนะครับเช่นอยากได้สมมติว่าใครฟาร์มใครเล่นในส่วนของจี้หยานใช่ไหมก็ไปฟาร์มจี้หยาน15 ตัวไปเลยนะครับเอาไปฟาร์มในส่วนของลิงลมของจี้หยานให้ครบ 15 ตัวไปก่อน แล้วก็ค่อยมาใช้เทคนิคนี้ในการรีนั่นเองนะครับผมโอเคไหมก็ซึ่งพอสถานที่ที่พอจอแนะนำที่สุดจะเป็นในส่วนของ Dreamless เพราะว่ามันไม่ต้องรอบอสเกิดนะครับเราสามารถสแปมฟาร์มแบบที่พอจอทำเมื่อกี้ได้รัวๆเลยนั่นเองนะครับผมและทีนี้นะครับโอเคมันก็อาจจะได้แต่ในส่วนของ Dreamless ใช่ไหม เนี่ยในคลังของเรามันก็อาจจะมีแต่แค่ Dreamless อะไรแบบนี้แต่ว่าก็ต้องอย่าลืมด้วยเนาะว่าเราสามารถที่จะทำการเขาเรียกอะไรนะconvert ใช่ไหมครับหรือว่าทำ salvation system ในการเปลี่ยน Echo นะครับให้เป็นสิ่งที่เราต้องการได้เพื่อนๆสามารถมากดตรงนี้นะครับแล้วก็ auto select ใช่ไหมครับแล้วก็ merge เนาะเราก็จะได้ Echo ตัวใหม่ขึ้นมานะครับผมก็ช่วยในการประหยัดเวลาในการฟาร์มได้อยู่โอเคแหละอาจจะไม่ได้ Echo ตัวที่เราต้องการก็จริงนะครับแต่ มันอาจจะไม่ได้ดีเท่ากันไปนั่งไล่ฟาร์มแบบจริงๆจังๆใช่ไหมครับเพราะว่าการไปนั่งไล่ฟาร์มจริงๆจังๆเนี่ยเราได้ Echo ตัวที่เราต้องการแน่ๆเราไม่ต้องมานั่งสุ่มใช่ไหมครับแต่ว่าอันนี้พอจะพูดเผื่อไว้ในกรณีที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้มีเวลาขนาดนั้นนะครับพอจะยังคงแนะนำให้ทุกคนไปนั่งทำแบบนั้นแบบเดิมๆอยู่เนาะก็คือไปนั่งไล่ฟาร์มตาม map อะไรเงี้ยแต่ว่าอันนี้ก็แนะนำไว้ละกันเผื่อคนที่เวลาน้อยๆนะครับก็ลองดูแล้วกันเนาะ ไม่รู้เหมือนกันว่าจะพูดอะไรแล้วนะครับ ก็เอาเป็นว่า ก็ลองใช้ดูแล้วกันนะครับผมแล้วก็คิดเห็นยังไงพอ หรือว่าใช้งานอะไรไม่ได้ยังไงคือพอจอก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าตรงนี้มันจะเป็นบั๊กหรือว่าจะเป็น glitch ต่างๆนานาอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่รู้ว่าผู้พัฒนาเกมเขาตั้งใจจะให้เป็นอย่างนี้หรือเปล่านะครับถ้าสมมติว่า ในอนาคตเขารู้สึกว่ามันเป็นอะไรที่มันไม่เหมาะไม่ควรแต่เขาคงเอาออกนะครับแล้วก็คลิปนี้มันก็จะจบแต่เพียงเท่านี้นะครับผมเอาเป็นว่าช่วงนี้มันยังใช้ได้อยู่ก็ลองเอาไปใช้ดูแล้วกันนะครับอ่ะคลิปนี้มีเนื้อหาแต่เพียงเท่านี้ขอโทษด้วยนะครับถ้าพูดวกไปวนมาหรือว่ามันแบบพูดแบบไม่มีสคริปต์อะไรเท่าไหร่เพราะว่าอย่างที่บอกไปว่าพอจออัดคลิปนี้ยาวๆไม่ตัดทิ้งเลยนะครับเพื่อเป็นการพิสูจน์ให้ทุกคนดูเนาะอ่ะก็ขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับไว้เดี๋ยวพอจอมีเทคนิคอะไรเกี่ยวกับเกม Wuthering Waves นะครับเดี๋ยวจะเอามาแชร์ให้ทุกคนได้ดูกันอีกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ บ๊ายบายฮะ